สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหญิงหญิงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้หญิงก็มีรถ ECO CAR สวยๆ ที่จะมารีวิวให้กับท่านผู้ชมดู เป็นรถแฮชแบ็ก 5 ประตูกับ Toyota Yaris 1.2 J เกียร์ออโต้ปี 2014 มาพร้อมกับรถสีขาวเป็นสียอดนิยมกับไมล์น้อยๆ แค่ 74,000 ไปชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้สีขาวบอกก่อนเลยว่าเป็นรถมือเดียวนะคะ รถใหม่ออกห้างป้ายแดงเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับสีขาวเป็นสียอดนิยมนะคะท่านผู้ชม และที่สำคัญหลอดไฟของเขาเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ สวยๆเลยทีเดียวค่ะ สีเดิมนะคะเป็นสีขาวสียอดนิยมเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก ที่ทุกคนกำลังนิยมกันนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวหญิงจะพาชมในส่วนของตัวล้อกันก่อนนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ เดิมๆจากโรงงานที่มีฝาครอบเดิมๆจากโรงงานเช่นกันค่ะ หน้ายางของเขานะคะ หน้ายาง 185/60 R15 และที่สำคัญยางใหม่ 4 เส้นพร้อมใช้งานยาวๆเลยค่ะ คันนี้สวยเดิมประวัติเดิมของเขาเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยทีเดียวนะคะ รถใหม่ป้ายแดงคันนี้นะคะ เปิดตัวอยู่ที่ราคา 519,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ แต่คันนี้หญิงมากับโปรโมชั่นสุดพิเศษและราคาถูกมากนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวหญิงพาชมในส่วนของรอบคันกันก่อนนะคะ มือจับของเขาเป็นมือจับโครเมียมนะคะคันนี้ตัดกันกับสีขาวนะคะ คันนี้เป็นสีขาวยอดนิยมเลยทีเดียวค่ะ กันสาดของเขาก็มีให้เช่นกันค่ะ
Wow.
มาดูในส่วนของด้านหลังตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้หลอดไฟของเขานะคะ ด้านหลังเป็นหลอดไฟ LED นะคะ มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะคะ คันนี้ ห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ด้านหลังของเขาก็ดูเป็นเหลือๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม ด้านหลังของเขาก็มีแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่อยู่ครบเลยทีเดียวนะคะ พร้อมใช้งานยาวๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถแฮชแบ็ก 5 ประตูไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ เราก็สามารถพับเบาะได้เช่นกันค่ะ พับเบาะเข้าไปนะคะ ก็สามารถเก็บสัมภาระได้เพิ่มเติมได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหญิงพาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลย สวยเดิมทั้งคันนะคะ อย่างที่หญิงแจ้งนะคะ คันนี้ประวัติของเขานะคะ ประวัติดี รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ ภายในของเขาเป็นเบาะหนังนะคะท่านผู้ชม ห้องผู้โดยสารของเขาก็ดูเป็นกว้างเลยทีเดียวค่ะ เป็นเบาะหนังและที่สำคัญดูแลง่ายด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Yaris 1.2 รุ่น J นะคะท่านผู้ชม ราคาถูกประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคันนี้ มาดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้กระจกไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคัน มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้เราด้วยนะคะ ภายในของเขาดูเป็นสีดำนะคะ ตัวรถจะเป็นสีขาวนะคะ ตัดกันเลยทีเดียวค่ะ มาดูเลขไมล์กันเลยค่ะ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมๆนะคะ คันนี้อยู่ที่ 74,000 กับอีก 594 กิโลนั่นเองค่ะ กับรถปี 2014 นะคะ เฉลี่ยต่อปีแล้วตกปีแค่ 9,300 กิโลนั่นเองนะคะ 9,300 กิโลนั่นเองนะคะท่านผู้ชม บอกเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมทั้งคันประวัติดีออกห้างป้ายแดงเลยทีเดียวค่ะ มาดูในส่วนของ ออปชันกันต่อเลยนะคะ เปิด FM AM ได้เช่นกันนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เชื่อมต่อ USB ได้เช่นกันนะคะท่านผู้ชม ระบบแอร์ของเขานะคะก็สามารถปรับระดับได้เช่นกันค่ะ แอร์เย็นฉ่ำนะคะคันนี้ สวยเดิมทั้งคันและที่สำคัญนะคะ เบาะหนังนะคะดูแลง่าย เกียร์ออโต้ขับง่ายหาที่จอดง่ายเช่นกันค่ะ เป็นรถ ECO CAR ที่ประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้ เดี๋ยวหญิงพาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลย มาดูห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะท่านผู้ชม ได้มาสดๆเลย หญิงก็เลยยังไม่ได้ล้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ หญิงรีบมารีวิวให้กับท่านผู้ชมดูสังเกตได้ง่ายๆนะคะ หญิงการันตีได้เลยนะคะว่าประวัติเดิมนะคะ เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงนะคะ คันนี้ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนค่ะ การันตีได้เลยนะคะ เดิมๆทั้งคันนะคะท่านผู้ชม น็อตของเขาไม่เคยขยับนะคะ คันหน้าของเขาก็ยังเดิมๆนะคะท่านผู้ชม แก้มข้างของเขายังเดิมๆนะคะ รุ่นนี้เดิมทั้งคันค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะท่านผู้ชม เครื่องยนต์ของเขา 1,197 ซีซี 86 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 16 กิโลลิตรเลยทีเดียวค่ะ กับโปรโมชั่นนะคะ คันนี้ราคาสุดคุ้มนะคะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่ารถใหม่ออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ที่ 519,000 บาท แต่คันนี้หญิงมาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% อีกเช่นเคยค่ะ ในราคาค่าตัวแค่ 339,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะท่านผู้ชม รถใหม่ป้ายแดงออกห้างป้ายแดงในราคาอยู่ที่ 519,000 บาท แต่ค่าตัวคันนี้นะคะ ไม่แพ้กันกับรถใหม่ป้ายแดงนะคะ สภาพสวยแบบนี้นะคะ ในราคาแค่ 339,000 บาทนะคะท่านผู้ชม ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,300 บาท มาพร้อมกับดอกเบี้ย 0% ยาวนานถึง 6 เดือนค่ะ ออกง่ายอนุมัติไวภายใน 30 นาทีนะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0856113435 เบอร์โทรเบอร์นี้สามารถแอดไลน์หาหญิงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะสำหรับวันนี้หญิงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ